สวัสดีค่ะ วันนี้เกสรก็จะพามา ลุยอยู่ที่ป่าข้าวโพดนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวโพดของเรานะคะ ที่ฉีดพ่นด้วยโฟร์ทรีนะคะ ปกติข้าวโพดเขาก็จะมี อ่ากันต้นละสองฝักเนาะ แต่ฝักที่สองเขาจะไม่ใหญ่นะคะ แต่สำหรับข้าวโพด ที่พ่นด้วยโฟร์ทรีของเรานะคะ ดูนะคะ เขามีสองฝักใหญ่ๆเลยนะคะ สองฝักใหญ่ๆเท่ากันเลยนะคะ ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้สองฝักก็น่าจะเป็น กิโลนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ จะดีกว่าไหมล่ะคะ ถ้าเราพ่นด้วยโฟร์ทรีแล้วเราจะได้ ข้าวโพดต้นละสองฝัก สองฝักนะคะ แต่ใหญ่เท่ากันนะคะ คือเราไม่ต้องหักออกหนึ่งฝักเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ต้นละสองฝักนะคะเนี่ย ใหญ่ อืม เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้นหนึ่งสองฝักสองฝักเห็นไหมเห็นไหม เกษตรกรเขาไม่ได้หักฝักออกเลยนะคะเนี่ย ข้าวโพดแปลงนี้นะคะพ่นพ่นพ่นด้วยโฟร์ทรี สารเสริมประสิทธิภาพของเรานะคะ พ่นไป สามครั้งนะคะ สามครั้งโฟร์ทรีหนึ่งช้อน กับน้ำยี่สิบลิตรนะคะพ่นไปสามครั้ง เห็นไหมคะข้าวโพดเขาก็จะออกมาฝักใหญ่ๆสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้แปลงนี้ไม่ได้ใช้เคมีเลยนะคะ เพราะว่า เจ้าของบอกว่าวัดดวงนะคะ เพราะว่าจะลองตัวอะมิโนพืชบูด้วยนะคะ ว่า จะป้องกันหนอนได้ไหม ปรากฏว่า ข้าวโพดรอดนะคะ รอด รอดแล้วก็มีฝักใหญ่ขนาดนี้ อ่าใหญ่เท่ากันหมดทั้งสวนเลยนะคะ อ่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรา นี่นะคะ โฟร์ทรี หนึ่งช้อนผสมน้ำยี่สิบลิตร ฉีดพ่นนะคะ ตอนเช้าก่อนแสงแดดจะมา ค่ะ นี่นะคะ อชอบต้นนี้มากเลย โอเคนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ